ตึงมาก น้ำหนักเหมือน100 โลเลย อ่ะตัดค่ะ เรามาดูกันว่า SG ป้ายในตำนานจะเป็นยังไง เราก็ไม่ได้เปิด SG กันนานแล้วเนาะ
นานมาก
นานมากเลย SG นี่เรา R62 นะคะ SG 62 62มันตึงมือดีเนาะแต่เขาแจ้งแค่80 โลเองนะ แต่ดูน้ำหนักแล้วแบบ แน่นว่ะ SG ค่ะ362จริงๆรายการนี้เราก็ ขายกันมานานมากแล้วนะคะ SG เนี่ย ขายกันมานาน ลูกค้าก็ซื้อกันตลอดนะคะ SG ใครจะหลับก็พิมพ์หลับรีวิวได้เลยนะคะ 6,200 บาทวันนี้ฮูดเปิดไหม ฮูดน่าจะไม่ได้เปิดค่ะฮูดเพิ่งเปิด
Next.
วันนี้เปิดคอกลมก่อน
ผ้าหนา
อ่ะ SG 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 ใครจะเอาพิมพ์รับรีวิวมา
เยี่ยว ใช่วะ
เออใช่ใช่ 62นะคะ
เยี่ยว
ไม่มีแบ่งขายพี่หนูขายยกก้อน ขายยกกระสอบนะคะพี่ไม่ได้ขายปลีกนะ ไม่มีแบ่งแบบ5 โล 10 โลนะหนูขายยกก้อนอย่างเดียว
ซา
อุ้ยซาร่าตัวนี้สวยเธอ
กระเป๋าหน้านี่
กระเป๋าหน้าไงเกอ โอ้รถ เอ้า อุ้ยงานโมร็อกโกนะปกติคือซาร่าเราจะเจอแต่บังคลาเทศเวียดนามนะ
มรกต
เอออันนี้โมร็อกโกนะ พิมพ์รับรีวิวมาได้นะ
อะไรนะ
น้อง SG Pink Panther ค่าส่งเท่าไหร่ครับลูกรีวิวต้องไปที่ไหนพี่ Discovery
ยูเอยูโรนี่ยูเอเตอร์
ตัวนี้งาน USA พี่ ตัวนี้งาน USA
ต้น
Stone Island ค่ะ
ยืดเลย
ตัวนี้งาน US ค่ะ เรามาดูหน่อย ไฮซองไปที่ไหนคะพี่ USA นะตัวนี้ สับเขาเป็นสับแบบสับรุ่นเก่านะคะ งานรุ่นเก่า ไฮซองไปที่ไหนคะพี่
นี่ก็งานเก่านะ
โอ้ยสวยมากฟิล์ม ตัวนี้สโตน
โอ้สวยอ่ะไม่ได้เปิดไฟนี้นานเปิด
จริง สวยอะตัวนี้งานเก่าใครจะเอาก้อนนี้ พิมพ์รับรีวิวนะ
น่าจะ
6,200
พี่อองก็
ครบเลย
นี่
มือสองด้วย
โอ้
นี่ไง
นี่ รอด
อ๋อต่อด้วย
ต่อด้วยตัวนี้ต่อโอ้โห
นักกีฬาเกี่ยวกับ
ก้อนใหม่ใครจะเอารีบพิมพ์นะ
แขนมี หลังมีเอาไป
ก้อนใหม่ใครจะเอาก็ รีบพิมพ์นะ ก้อนใหม่ใครจะเอารีบพิมพ์นะ สวยงาม
เป็นเยอะนะ
บันเยอะ
นี่แก๊ปอีกแก๊ป
แก็บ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 ปะ Can you ship in Philippines? Yes,
โปโป
I can.
คนขี่ม้า
พี่
อยู่ในเยอะ
ก้อนใหม่ S362 เท่ากับจำนวน
ใน
ก้อนใหม่ S362 เท่ากับจำนวนค่ะ
ดิสนีย์
แบรนด์รัว
อย่างสวย
แบรนด์รัวมาก
สีโคตรสด
แบรนด์อีก เม็กซิกัน
CF ก้อนใหม่ S362 เท่ากับจำนวน
แบรนด์ออกเยอะเลย
เราไม่ได้เปิด SG นานละ
ไม่ผิดหวังที่เรา
ก็รีวิวพิมพ์รับรีวิวได้นะ แล้วก็ ก้อนใหม่ S362 เท่ากับจำนวนค่ะ
มันต้องมี
Do you have M65 jacket? No have. The factories cannot separate M65 ตัวนี้แชมเปี้ยนจ้ะพี่ งานฮอนดูรัสงานวินเทจอีกแล้ว โอ้เพิ่งเห็นตรงแขนสวยมาก ตัวนี้เป็นป้ายเก่าค่ะ ป้ายเก่า ป้ายเก่า นี่เขาเป็นป้ายแคร์นะ ตัวนี้เขาเป็นพวก ถือว่าเป็นงานเก่าแล้วแหละเพราะว่าแชมเปี้ยนหลังๆก็ไม่มีผลิตทางโซนยุโรปแล้วเนาะ ทางแบบ โซนยุโรปอะไรพวกนี้ก็ไม่มีผลิตแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าน้องสวยนะคะ น้องสวยเลยแหละ 6,200พี่ใครจะเอาก้อนนี้ก็พิมพ์มาเลยแบรนด์ฉ่ำมากเลย
MLB
MLB ค่ะ
นี่ข้างหลังโลโก้
แบรนด์ฉ่ำมากเลย
บีตัวใหญ่
ไปไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย แบรนด์ใช้ได้เลยนะ ไม่ได้เปิดน่านมากเลย SG ขายอย่างเดียวเลย
ไม่ผิดหวังที่โดน
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังที่รอ มีทั้งงานวินเทจมีทั้งงานรุ่นเก่ามีทั้งโอ้ย งานเกาหลี มาครบเลยงานแบรนด์ช่ำๆก้อนนี้ใครอยากเอาก็พิมพ์รับมานะ
มินิโลโก้
พิมพ์รับมานะคะ รับรีวิวมานะคะ
ราว
รับรีวิวมานะคะ แคนการูไหม ปักสวยอ่ะ ปักสวยมาก
U A U
โอ้ UAU ไหม
ใช่
UAU made in Korea สวยอ่ะกระเป๋าหน้าด้วย
เออด้านนี้สวยนะ
กระเป๋าหน้าด้วย UAU กระเป๋าหน้าอุ้ยวันนี้แบบสูสีกันมากเลยอ่ะสองแบรนด์นี้
ดาร์ตลูกค้าเอาอย่างสวยเลย
ดัต original ดัต
มีแถบแขนด้วย
เดิมเดิมเดิม
สดมากเลย
สดสดสดอ้าวสเปาสเปา เฮ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะสวยอ่ะ
ไอ้วัวเหลืองฟองน้ำ
สวยมากเลยสวยมากเลย
ล้อ
อุ้ยงานแบรนด์ออกดีมากเลยพี่ดูดิผ้าโคตรสวยเลยอ่ะ HG แบบอุ้ยไม่ได้เปิดนั่น สวยมากเลยค่ะ ใช้ได้ค่ะใช้ได้งานสวย
นี่สกรีนหน้าเสือ
ใครอยากได้ซอฟนี้ก็ พิมพ์หลับมาได้เลย
หัวหมา ภาพเลยนะ
เฮ้ยเป็นงานปักนะเธอ
แบรนด์ด้วย
นะเขาดูดิ
รูปหมาด้วยเป็น
เออโอ้ย
หมอกหมอก
สวยมากเลยพี่ โอ้ยขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม English ได้ไหม ไม่ใช่ Google Translate ได้จะแปลได้ทุกภาษา ภาษาอังกฤษกูยังได้ศูนย์เลย
แต่นี้ไนกี้สีส้ม
โอ้ ป้าพี่คะใครจะเอาก้อนนี้นะพี่พิมพ์นะ อย่างสวยเลยค่ะอย่างสวยเลย HG นะไม่ผิดหวังเลย
มา มา
สวยมากเลยพี่
ผ้าโคตรดีเลย มา
ผ้าสวยมากเลยพี่ผ้าสวยมาก ไซส์ M เพิ่มช่วยอังกฤษให้กูหน่อยแล้วกันอ่านไม่ออก ไม่ที่ไม่ตอบไม่ได้หยิ่งนะแต่อ่านไม่ออก ผ้าดีมากเลยอ่ะสีแบบเป็นสีมิ้นท์เนาะ สีมิ้นท์
ไนกี้
ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะแต่ว่างานออกดีมากค่ะ
มินิมอล
รถมากรถมาก MLB แน่นอนเลยฟิลล่าโห
โอ้โหตัวนี้เขาเริ่ม
โอ้ตัวย้อยนะ ตัวย้อยเราก็เนี่ยไนกี้ออกเยอะมากเลยไนกี้ออกเยอะมากเลย
อย่างสวย
อ๋อ Made in Korea พี่ ใครเอาก้อนไม้ S362 เท่ากับจำนวนค่ะก้อนไม้ S362 ไนกี้อีกแล้ว ก้อนไม้ S362 เท่ากับจำนวนค่ะ62งานสวย ผ้าสะอาด งานครอบค่ะพี่ผ้าไม้หมากซอดซอดซอด ซอด
ไม่กี่เมา
โอ้ตัวนี้ต้องเป็นงานเก่าแน่เลยอ่ะเธอดูป้ายสิ โอ้ยเป็นงานแบบ แน่นอนจ้ะ
มีโอไอด้วย
ตัวยังย้ายเลยว่ะ ตัวยังย้ายเลยอ่ะ แบรนด์ออกดีมากพี่ ใครอยากได้ก้อนนี้ก็รีบพิมพ์นะคะ62ค่ะ
โอ้โห
บาน่า
คือแบรนด์แบบว่าเรียงร้อยจ้ะ OI จ้ะ เรียงร้อยค่ะพี่ขา
เดี๋ยวนะ
งานเก่า
ไปด้วยไปใช่ด้วย
โอ้โห
โคตรสวย
สุดๆอ่ะ
น่ะ
โอ้โห ชาม
โปรโมท
เกส
สวยเลย
แบรนด์แบบว่าชำมากดู นี่ตัวนี้มั่นใจเลยทำราคาได้ดี นี่ ปลายเต็มปลายครอบเลยค่ะจุกยาง นี่ดู ด้านในคือครอบทุกอย่าง สุดสุด 6,200ใครจะเอาก่อนนี่ ไปแยกทำราคาเอาเลย หัวฉ่ำมา
ดีนะ
ผ้าดีมากค่ะ โอ้ผ้าโคตรสวยเลย นี่มาลาวๆมาลาวๆ
รับรอเรน
โอ้
นี่
นี่
งานปัก
โอ้โห ยอมยอมยอมสวยมากเลยอ๋อนี่ก็จี๊บนะเธอ จี๊บนะ ปักค่ะปักปักปักทั้งตัวเลยนี่ไงดูดิ โอ้ยปักสวยมากเลยอ่ะ
สีโคตรสด
ทุกอย่างครอบเต็มจ้ะ ครอบจ้ะ
มีหลัก
จี๊บค่ะจี๊บจี๊บ
ผ้าหนามาก
เออนี่ก็พานะพาดีมากเลยนะเป็นงานอะไรวะ งานเกาหลีพี่ผ้าดีมากเลยค่ะ ดูผ้าด้านใน ถ้าใครได้ไปก็ไม่ผิดหวังค่ะนี่ดู ผ้าโคตรดีเลยแล้วก็ผ้าก็ไม่มาค่ะ
86
โอ้ยวันนี้สวยว่ะวันนี้สวยนะ โอ้ยพี่ฟิล์ม
มัดกระดูก
โอ้ วินเทจมากเลยนะ
โอ้ งานวินเทจมากเลย อุ้ย SG เราไม่ได้เปิดนานมาเลยเนาะ
นานนะ
โอ้ พอมาเปิดปุ๊บตกใจเลยอ่ะ งานดีเกินคาดเลยดูดิ งานดีมากเลย62ค่ะโอ้โหแม่ง โอ้ยงานครบแฟชั่นโคตรสวยเลย
National
โอ้สวยมากพี่สวยมากสวยมากไว้ตายแล้วไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ดูดิ
ครบ
จริง ครบเลยค่ะมาเต็มเลยมาครบเลย
ก็ดูทำดีนะ แน่นหนาดี
เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอสีดำไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้เราเจอสีดำไหมพี่ดำเจอ
กระสอบนู่นเลย
ก็ตอนไหนตอนนู้น
กระสอบนู้นหรือสอบนี้ จำไม่ได้เนี่ยไม่มีใครเอาเหรอส้มเนี่ยสวยขนาดนี้ อย่ามาลองฮะว่ากระสอบรีวิวไม่เปิดไม่เปิดนะนี่เปิดให้แล้วนะ
National เดียว
เดี๋ยวจะว่า เปิดรีวิววันไหนคะ
ครบเลย
เออเนี่ยเปิดให้แล้วเนี่ย โอ้นี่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  ยังสวยแล้วโอ้โหงาน crop จ้างาน crop งาน crop แฟชั่น
โอ้มาอีกแล้ว
ปักอีกแล้วปักอีกแล้ว Converse โอ้โหแม่งเอ้ย
ติดเลย
สวยที่หายเลยอ่ะ
คอน
โอ้ย
เรียบโพสต์บ้าง
นี่ดูดิแบรนด์แบบดีมากแบรนด์ดีมากค่ะ
ผ้าโคตรสวยเลย ผ้าหนา
คอนค่ะพี่คอน ซาร่าพี่ซาร่ายาลดคาย ต่อด้วยลีคูเปอร์ค่ะโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอด โอ้โหปัก
1982
1982โอ้ผ้าดีมากว่ะ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วพี่ตายแล้ว คาร์ดิแกนไม่ได้เปิดแล้วพี่คาร์ดิแกนจะหมดละ <laughs> กูเจอแอมเบอร์ด้วย <laughs> กูเจอแอมเบอร์ด้วย <laughs> โอ้
เบอร์
สุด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 
หนีคู่กัน
มีคู่มีคู่
มีโอกาสไม่ใช่
นี่เต็มค่ะ เต็มเต็ม ครบเต็ม แต่เขาเป็นหมีสองตัวนะเขาเป็นหมีปักสองตัวแอมเบอร์นะ เอาเถอะซับนี่เอาเถอะพี่สวยขนาดนี้ เอาเถอะพี่ ซีออดาโน
ไนกี้
ผ้าอย่างหนาเลย งานดีเกินมากเลยเกินราคาเลยรอบนี้
แล้วก็ต่อด้วยไนกี้
งานดีเกินราคาเลยอ่ะ นี่ MLB งานดีเกินราคาเลย ส่วนขาดเลยว่ะ นี่ขาดไม่ถึงเลยนะเนี่ยรอบนี้เนี่ย เฮ้ยสะอาดมาก กระเป๋านาสองอัน สวยมากเลยนะ ผ้าดีมาก ดูดิตัวใหญ่ๆ
ต่อได้
นี่ก็ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่สะใจเลยอ่ะ ตัวใหญ่สะใจสะอาด รถค่ะ
โอ้ไนกี้
ไนกี้ค่ะ ไนกี้ซีนี่ก็หาอยากแบรนด์เยอะมาก หัวพาดีใครชอบก็ รีบนะคะ SG ใครจะเอาก็รีบนะคะ362เดี๋ยวท้ายรูปลงไฮค่ะ นี่
SG 362ล็อตใหม่
362ใช่ ล็อตไหม 80พี่แต่ว่า SG เหมือนจะ100แต่เขาแจ้ง80แต่ SG มาลูกใหญ่
ถ้ามันได้ตัวใหญ่ๆจำนวนตัวจะน้อย
ใช่ใช่ โอเคค่ะเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ